อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือคุณค่าชีวิต เขียนโดยอาจารย์ระวี ภาวิไล สำหรับผู้ปรารถนาชีวิตดีงาม มีความหมายและความสุข อย่าแอบอ้างคุณธรรมเพื่อทำชั่ว เพราะเป็นความเลวร้ายรวมสองชั้น นอกจากก่อความเดือดร้อนเนื่องจากการกระทำแล้ว ยังหลอกลวงทั้งผู้อื่นและตนเอง เมื่อพยายามชักจูงให้ผู้อื่นเชื่อถือว่าการกระทำต่ำทรามของตนนั้นถูกต้อง ทั้งที่สำนึกรู้อยู่ในใจว่าไม่ดี ก็จะทำให้ตนเองพลอยหลงผิดต่อไปด้วยว่า ความชั่วนั้นเป็นความดีงาม ดึงตนเองให้จมลึกลงสู่ความผิด ทำลายความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เดินไปตามหนทางชีวิตที่มีปัญหาอุปสรรคยิ่งขึ้น อย่าเป็นคนที่ไม่รู้จักตนเองว่าเก็บกดความเครียดแค้นต่อโลกและชีวิตไว้ เพราะไม่รู้จักพิจารณาให้เข้าใจสิ่งต่างๆ แล้วหาทางออกโดยการข่มเหงผู้อื่น สาแก่ใจที่จะทำให้ใครๆเดือดร้อน เพียงเพื่อระบายความรู้สึกของตน แล้วกลับอ้างความหวังดีกลบเกลื่อนความคิดบิดเบี้ยวในใจตน อย่าอ้างตัวว่าเป็นพี่ข่มขู่น้อง วางอำนาจบังคับบัญชาให้ทำตามใจตน เบ่งพองคับโลก หลงตนเอง รู้ตัวเองเถิดว่ามีปมด้อย และคิดว่าไม่มีใครเอาใจใส่ให้ความสำคัญ ไม่มีใครเห็นคุณค่าใดๆของตน จึงต้องแสดงออกด้วยเสียงดัง วางอำนาจ แสวงหาความสาแก่ใจจากความรุนแรง ไม่สนใจใยดีว่าใครจะเดือดร้อนหรือเจ็บปวด แล้วยังเสแสร้งอ้างความหวังดีและห่วงใย กล่าวอ้างคำภาษิตและคุณธรรม รู้หรือไม่ว่าตนเองนั้นน่าสงสารอย่างที่สุด มีสติเฝ้าตามดูความคิดตน โดยพิจารณาวิเคราะห์ให้ถ้วนถี่ ก็จะล่วงรู้ความรู้สึกนึกคิดที่แอบแฝง รวมทั้งสภาพเก็บกดในจิตใจ ซึ่งทำให้มีพฤติกรรมน่าชิงชัง แล้วจะได้แก้ไขให้ถูกทาง แทนที่จะออกตัวทำร้ายผู้อื่น บ่อนทำลายทั้งสังคมและตนเอง มีการกล่าวอ้างคำอาวุโสในสถาบันการศึกษา เป็นเหตุผลสำหรับข่มขู่รังแกกัน โดยถือว่าผู้เข้าเรียนก่อนมีสิทธิ์ทำได้ เหมือนที่ผู้เป็นพี่มีสิทธิ์บังคับน้อง อ้างความหวังดีที่จะกดขี่ชี้นิ้วให้ทำสิ่งโง่เง่าตามปรารถนา อ้างด้วยว่าเอาอย่างสถาบันในชาติที่พัฒนา เราต้องไม่น้อยหน้าคนต่างประเทศ บางแห่งรุนแรงถึงบาดเจ็บ ครูบาผู้บริหารก็เมินเฉย ขาดสามัญสำนึกความถูกต้องชอบธรรม ปล่อยให้กระทำเยี่ยงอนารยชน ควรพิจารณาความหมายให้ถูกต้อง คำว่าอาวุโสมุ่งให้รู้จักเคารพผู้มีวุฒิ เช่น อยู่มานานกว่าจึงมีประสบการณ์มากกว่า ทำคุณความดีไว้มาก หรือตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้นำควรยกย่องและเชื่อฟัง มิใช่มุ่งให้สิทธิผู้ใดวางอำนาจ ข่มขู่รังแกใคร จึงไม่ควรบิดเบือนไปให้ต่ำทราม ปากคนเราจะพูดอย่างไรก็ย่อมได้ จึงมีการใช้ถ้อยคำเป็นภาษิต เช่นอาวุโส สนับสนุนการกระทำด้วยจิตคิดมุ่งร้าย หรือระบายความเครียดแค้นในจิตใจ โดยแอบอ้างคำไพเราะ คล้ายรักและหวังดี แต่พฤติกรรมนั้นย่อมเปิดเผยน้ำใจให้ประจักษ์ คนโง่หรือที่ใจบิดเบี้ยวเท่านั้นจึงยอมเชื่อ พลอยสนับสนุน หรือยอมตามความเสื่อมทราม แล้วก็พวกที่ปากอ้างคำอาวุโสไม่หยุดนี่เอง ที่เดินพองโตคับทางเท้าในสถาบัน สนใจแต่ความยิ่งใหญ่ของตนเอง น่าอนาถที่สถาบันการศึกษาของชาติ ปล่อยให้มีการเพาะความคิดวิปลาสจากคุณธรรม ยอมให้มีพฤติกรรมป่าเถื่อน หรืออย่างน้อยก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน หากยังปล่อยให้เป็นไปเช่นนี้ ควรจะรู้ว่าโครงการศึกษานั้นล้มเหลวแล้วแต่ต้น เพราะไม่ได้สอนให้คนมีอารยธรรม ไม่ได้สอนให้คนเคารพคุณธรรม สังคมมนุษย์ที่เจริญแล้วจริง บุคคลย่อมมีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน อยู่เป็นสุข ไม่ถูกข่มเหงเบียดเบียน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้ขัดสน ทุกคนมีวินัยควบคุมตนเอง ไม่ทำร้ายทำลายชาติ ไม่ถือเอาของของคนอื่น ไม่ล่วงละเมิดของรักหรือคนรักของผู้อื่น กล่าวแต่ถ้อยคำเป็นจริงและมีประโยชน์ ไม่มอมเมาตนเองทุกทาง สังคมเช่นนี้มีอารยธรรมแท้จริง ผู้คนอยู่เย็นเป็นสุขแน่นอน การลุ่มหลงสยบติดความสะดวกสบาย ทำลายความเข้มแข็งของกายและใจ การหลบหนีจากความยากลำบากชักนำให้จิตใจอ่อนแอ ความเป็นอยู่ที่ฟุ้งเฟ้อทำให้เห็นแก่ตัว เพราะเมื่อติดใจอยู่กับสุขสะดวกสบายแล้ว ย่อมไม่ยอมสละเพื่อผู้อื่น ไม่มีเวลาจะเอาใจใส่ทุกสุขของผู้ใด ความเจริญก้าวหน้าพัฒนาในโลกจนบังเกิดมีวิดีโอ ดิสโกเทค คอมพิวเตอร์ เลเซอร์ พลังนิวเคลียร์ ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุและสถานที่กำราบผู้คนให้สยบติด เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำลายล้างชีวิต หรือสร้างอำนาจเพื่อเอาเปรียบกัน หรือเป็นอุตสาหกรรมธุรกิจข้ามชาติกอบโกยกำไร ขูดรีดประชาชาติอารยชน สิ่งเหล่านั้นย่อมไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นอารยธรรม อารยชนแท้จริงนั้น คือผู้สละผลประโยชน์ส่วนตัว มุ่งบรรเทาความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์อย่างจริงใจ อดทน อดกลั้นต่อความยากลำบาก ไม่สยบยอมตามความปรารถนาส่วนตัว ปัญหาความทุกข์ยากมากมายในโลกเกิดเพราะมนุษย์สยบติดสุข สะดวกส่วนตน จนเกิดความเห็นแก่ตัวแรงกล้า ไม่เอื้อเฟื้อเกื้อกูล แต่กลับเอาเปรียบเบียดเบียนกัน จะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อผู้คนฝึกฝนตนเอง เอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำภายในจิตใจเสียก่อน ด้วยความอดทน อดกลั้น ภาคเพียร และรู้จักรักเพื่อนร่วมโลกอย่างจริงใจ ผู้เจริญย่อมพร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลเผื่อแผ่แบ่งปันแก่ผู้อื่น มุ่งให้ผู้รับได้ใช้ประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนแต่อย่างใด การให้เช่นนี้มีคุณค่า ชำระจิตใจของผู้ให้เอง อย่าให้โดยหวังว่าจะได้คืน ไม่ควรให้เพื่อหวังคนสรรเสริญ และขณะให้ก็อย่าดูแคลนผู้รับ จงให้ในลักษณะเป็นการแบ่งปัน และนึกคิดว่าเราต่างก็มาใช้สอยสิ่งอันเป็นสมบัติโลก ไม่อาจยึดครองสิ่งใดได้อย่างแท้จริง ที่กล่าวมานั้นเป็นการสละสิ่งภายนอก ส่วนสิ่งภายในก็มีอีก ที่ควรสละละให้ได้ กล่าวคือความไม่ดีไม่งามในจิตใจ ไม่ใช่ให้แก่ใคร แต่ควรสละให้สิ้น ความโลภอยากได้ไม่สิ้นสุด ควรละเสีย ความโกรธที่เผาจิตใจอย่าให้เหลือ ความหลงโง่งมงายและมืดบอด พยายามทำลายให้สิ้นด้วยปัญญา หัดมองดูชีวิตด้วยความคิดกว้างขวาง เพื่อจะได้เห็นว่า เรามาสู่โลกนี้โดยไม่มีอะไร เมื่อจากไปก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ ดังนั้นสิ่งทั้งหลายที่ครอบครองก็ชั่วคราว เป็นสมบัติกลางของโลกตลอดมา การเข้ายึดถือเอาไว้ก็เพื่อใช้ประโยชน์เป็นเครื่องเกื้อกูล เพื่อดำเนินชีวิตอันถูกต้อง เป็นพื้นฐานเพื่อสร้างสรรค์คุณภาพทางจิตใจ เพื่อบรรลุสภาพสว่าง โล่งโปร่งและอิสระ ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใด เมื่อคิดเห็นเช่นนี้ได้ชัดแจ้ง ย่อมไม่หวงกันอะไรไว้เป็นส่วนตัว ถ้ายังทำตามอุดมคติเช่นนี้ไม่ได้ก็ขอเพียงอย่าเห็นแก่ตัวเกินไป ควรฝึกตนให้รู้จักบริจาค ลดละความอยากที่เกินพอ เพื่อไม่ให้เกิดความทุกข์เนื่องจากไม่รู้จักพอ และมองกว้างกว่าเรื่องของตนเอง เอาใจใส่สุขทุกข์ของผู้อื่นบ้าง ทำจิตใจให้กว้าง และทำชีวิตให้มีคุณค่า กลับมาติดตามรับฟัง คติธรรมก่อนนอน คุณค่าชีวิต ของท่านอาจารย์ระวีภาวิไล จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์